แม่กินอันนี้นะ แซ่บอยู่บ่ ไม่ต้องมาจ้ำดอกมันเป็นสมมันจะเอาในจ้ำ เอา
มันสิอม เดี๋ยวคาคอ
เอานี่กินมากระทกโลกเนี่ย สมบูรณ์ป่ะ กินมากระทกโลกเนี่ยเอาหยิบกินเอา อืม อร่อยจังเปรี้ยวจี๊ดเลยอืม เมืองหนาว
จ้ำ
เอาอีกนี่คนบ่จือ ยำพร้อมยำเอียง ยำในนี่บ่
เห็นปะ
ฮู้ฮู้สมพรหมัก ทรงมีในเอ้าออกไปใน กินออกไปแล้วขี้มาเป็นเม็ดเป็นเม็ดบ่ลูก สมโพธิบ่ ไม่มาจกอะไรกี่เดียด ไป จ๊ะเอ๋ ใช่เอ่ย ข้าวปั้นหรือเปล่า ใช่เจ้าปั้นหรือเปล่า ต้องไปน้ำปลามาใส่เนาะ เอาอีกคำหนึ่ง โอ้ย ถ้ามันเฮ็ดเฮียนะครับ แม่ก็เลย เปรี้ยวขนาดนี้นะ นี่ได้ละขวดน้ำ
มันกินบ่ได้ อย่าคาคอลูก
แม่เอาน้ำให้กิน จะมาจับมันมากันนี่นะอย่าเทถิ่มเลยโอ้ยคน เอ้า เชื่อเอาเชื่อเอา เชื่อเอา เชื่อเอาเอง มันเห็นพอกับแม่จำเจียวมันก็อยาก เปรี้ยวมาก เอาถ่ายตั้งโดนตอนนี้